นี่ครับ อ่าอันนี้ก็บรร ให้บรรยากาศท้องทุ่ง ไรนา ที่หลังหลังจากที่ฝนมาตกแล้ว ดูน้ำ <coughs> โอ้เสียง มันอันนั้นนะ มันเฮบเวสออกมันเฮบ มันจักเป็นอะไรดอกมันคันคันมัน ระคายเคืองในใน ในกระบอกลำคอนี่ นี่ นี่เห็นไหมเห็นไหมน้ำไปเดี๋ยวผมพาอันนั้นเลย พาไปหาล่าล่าแมงดาเห็นเห็นแต่อย่างนี้นี่เห็นแต่น้ำอย่างนี้นี่อย่าคิดว่าไม่มีได้นี่ อันนี้รังตื้นๆรัง อยู่ตื้นๆเลยครับ มันอันนั้นเขาอันนั้นนะเขามาทำรังอยู่ เดี๋ยวผมให้ดูเลย นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตั้งตั้งกล้องจับดู ดู ดูทักษะการจับไอไอแมงดาระดับ ระดับอาจารย์นะระดับ ผม ไม่ได้อันนั้นเด้ ผมไม่ได้ ไม่ได้ จับแบบสมสี่สมห้าเด้โอ้ยผมไปเรียนยีไปเรียนประเทศนงประเทศนอก เรียนวิชา จับไอ อันนั้นนะจับแมงดานะเห็นไหมผมนั่ง นั่งไอ้นั่นน่ะนั่งเครื่องบิน แม่ แม่แกอยากกินแมงดาไม่มีใครจับเป็น ผมก็ต้องนั่งเครื่องบินจากประเทศนอก มาจับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ให้ดู วิธีการจับ ลักษณะการใช้มือจับอะไรจับอย่างนี้นะอีไม่ ไม่ธรรมดาเด้คนแบบอีกำเปลกำโปลกทำไม่ได้เด้ เดี๋ยวไป นี่ เห็นไหม ผมบอกแล้ว คนนี้ พูดแล้วก็หาว่าพูดเด็กก็หาว่าผมโม้อีก นี่ เห็นไหมคนคนธรรมดาธรรมดาไม่ได้ฝึกมานี่ จับไม่เป็นได้ <laughs> เห็นไหมนี่ อันนี้คือแมงดาเด้ไม่ใช่ไอไม่ใช่ไอ ไออันนั้นเด้ไม่ใช่ไอมนุษย์ต่างดาวเด้ แมงดา เป็นเป็นคนที่ผู้ชายที่รักครอบครัวรักลูกดิ ไอแมงดาแมงดาตัวเมียเขาก็เขาไข่ให้ ตัวผู้กกไข่เขาก็ไป ของเขาแหละ ไอ ไอตัวผู้ตัวนี้เขาก็ดูแลลูกเขาก็ว่าแต่เขายังบ่ดี อืมไปไปทางอื่นอีก
เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไถเราจูงฝูงควายคืนบ้าน พออาบน้ำควายสำราญแล้วเสร็จการงาน เบิกบานร้องเพลงรำวง เราชาวนาสุขสบายคืนค่ำเดือนหงายเราขี่หลังควายร้องส่ง ชาบชิงทั้งกลองของมงชาเทงมง รำวงแสนเพลิดเพลินใจ แม้นใครอิจฉา มันน่าหัวเราะจะยอพวกเรามีได้ ลมเย็นเย็นร้องคาเมลไล่ควายแปลกใจควายมันไม่อาทรเจอคนงอนคนว่าคน ว่าโง่เป็นควายใหญ่ไม่เนื้ออายขามคน ควรช่างยังใจไว้ก่อนชุมแม่บางอ่อนสิ้นงอนแล้วได้ขี่ควาย
โอ้ย แล้ว เอ้าฟลุก นี่ดิ นึกว่าไปแล้วดิเห็นไหม นี่ <laughs> ผมนึกว่าเขาไปเลยดิ เฮ้ย เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม นี่ นี่เต่า เต่าไอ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 เด็ก โอ้ เต่าเดี๋ยว ใน ในในแล้วก็ในในในก็ในในแล้วเดี๋ยวผม เห็นเต่าแล้วเดี๋ยวผม จะร้องเพลงเต่าให้ฟัง เต่า เต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา เออพอละ ร้องมากเดี๋ยวมันจะดังเห็นแต่อีกดัง จับได้ไหมเนาะ โอ้ย นี่เด้นี่เด้โอ้ย นี่เด้นี่เด้ไข่เขา เตะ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 ผมจะไม่ไอก็จะไม่ไอจะไม่เอาไข่เขาเด้ โอ้ย มองไม่เห็น นี่นี่ไข่เขา นี่ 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 ผมบอกแล้ว ถึงผมจะแบบ ไอหน้าตาไม่ค่อยดีไม่เหมือน ชาวบ้านชาวช่องเขา ผมก็อี หากินมาหากินคล่องอยู่ได้ เออนี่ อันนี้ตัวผู้ดินี่ ถ้าตัวเมียเขาเขาไม่เขาไม่กกไข่ดิ ผู้กระจกไข่ตัวเมียเขาจะ ตัวใหญ่กว่าอันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นตัวผู้ เป็น เป็น แมงดาตัวผู้ โอ้ จับ โทรศัพท์คนเดียวถ่ายคนเดียว โทรศัพท์นี่ก็กล้องก็บ่คือ เห็นไหมเห็นบ่ โอ้ยลำบากแท้ บ่ได้ซ้ำ เอา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกลางคืนถ้าผมมานั่น กลางคืนถ้าผม เออผมไม่ติดงานอีเวนท์ที่ไหนนะแบบ เออไปงานงานอีเวนต์งานโชว์ตัวที่ไหนอะไรอย่างงี้นะเดี๋ยวก็จะ เอาโมเบตมาส่งมาส่งเอามาส่งดู นี่ ติดงานอีเวนต์ ปะเดี๋ยวไปนับแมง แมงดาที่จับ ดูว่ามันมันได้กี่ตัว เดี๋ยวผมจะนับ นับดูว่าได้กี่ตัว โอ้ย โอ้ยลุกก็โอยนั่งก็โอย อายุเพิ่งสิบเจ็ดสิบแปดนะจงเจ็บเอวเร็วเท่ นี่ นี่ นี่อันนี้นะ เดี๋ยวแป๊บนึง ทำไมมันฝนจะตกมัน มันลมแรงแท้ ทำไมมันมองไม่ค่อยเห็นนะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าเก้าโอ้เก้าตัว มานวะ เก้าตัว เสียดายมันตายเด้ โอ้ทำไมลมแรงจังมันฝนจะตกเลย มืดมืดมืดมาเลยเด้ ได้เก้าตัว